เสียงรถไถ คราดผ่านผืนนาโบราณเลนขุ่น กระเพื่อมเหมือนความลับเก่าถูกขุดขึ้นมาจากกาลเวลา ใต้ดินนั้น ยัง มีดวงตาหนึ่งลืมขึ้น ปลาช่อนซ่อนเลน ผู้เฝ้ารอผู้รู้ “รหัสดิน” ผู้เฝ้ารอผู้มองเห็น “พลังที่ยังไม่เผย” ข้าเดินเลาะทุ่งนั้น ในวันที่ดินเงียบสนิท เหมือนฟ้าบอกให้มองให้ลึกกว่าที่ตาเห็น เลนไหวเบา ข้าจึงหยุด ลมหายใจหนึ่งบอกว่า “ของใหญ่… กำลังเต้นอยู่ใต้น้ำตม” และข้าก็เห็น เงาแห่งมั่งคั่ง ซ่อนตัวเงียบเชียบในความมืดสีดำ ปลาช่อนใต้เลนไม่ใช่แค่ปลา แต่คือสัญลักษณ์แห่ง “พลังที่รอเวลา” เมื่อดินกับน้ำขยับพร้อมกัน โชคชะตาจะดีดตัวขึ้น แรงกว่าที่เคยเป็น ปลาช่อนซ่อนเลน เจ้าคือสัญญาณการกลับตัวของโชคลาภ คือพลังที่ซ่อนเร้น ถูกดึงขึ้นสู่ผิวน้ำ คือทรัพย์ที่หลบสายตาโลก แต่ไม่อาจลบผู้รู้จังหวะดิน น้ำมา เมื่อข้าโยนตาข่ายหวังบายสต็อป ก็เหมือนพรหมลิขิต เพียงเจ้าโผล่ขึ้นครั้งเดียว โชคลาภก็ถูกงัดขึ้นจากเลนทั้งผืน เสียงราดแรกคือเสียงของวาฬขยาตลาดโลกเลนแตกน้ำไหวฟ้าผลักเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาคนทั่วไปเห็นแต่เลนน้ำขุ่นแต่ผู้รู้เห็นรูปทรงของกำไรลอยอยู่ใต้พื้นตม ในเงานั้นข้าเห็นตัวเลขอันหนักตบไฟของเทรดเดอร์ผู้ถูกเลือกและรอยยิ้มของพญานาค ที่แบบมองมาจากใต้น้ำ รัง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 เลนจงเปิดโชคจงพุ่งให้ผู้ถือครบพลังแห่งดินน้ำได้เห็นสิ่งที่โลกมอง ไม่เห็น
ปลาช่อนซ่อนเลนขึ้นมาเถิดนำความมั่งคั่งที่ซุกไว้ในดินกลับขึ้นสู่แสงให้เจ้าเป็นสัญลักษณ์
ของชายชนเดอที่เริ่มจาก S L เล็กนิดเดียวแต่จบด้วยกำไรใหญ่ เกินกว่าฝัน วันนี้ เจ้าขึ้นมาแล้ว และโลกจะรู้ว่า ไม่มีสิ่งใดซ่อนจากผู้ถือเรือหัน NAKA SIAM ได้
ดินนิ่งน้ำสงบปลาช่อนหายกลับสู่เลนแต่อ้อยของมันยังทิ้งไว้ในโชคชะตา ของผู้เห็น
ทุกทางที่ทุกครั้งที่เลนไว้ข้าจะรู้ทันทีว่า ถึงเวลาลากโชคขึ้นจากดินอีกครั้ง